สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโศภณ นวรัตนาพงษ์ครับเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของพลังงานแต่จะไม่ใช่หัวข้อที่กำลังถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบันครับเราจะมองไปข้างหน้าสักนิดหนึ่งเพราะว่าเรากำลังจะพูดกันถึงระบบการชาร์จพลังงานแบบไร้สายสำหรับยานพาหนะที่ใช้ไฟฟ้านี่เป็นเรื่องใหม่เรื่องน่าสนใจสำหรับประเทศไทยครับมีแขกรับเชิญ2ท่านอยู่กับเราในวันนี้นะครับท่านแรกผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.คมสันมาลีศรีครับท่านเป็นคณบดีของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับท่านที่2นะครับท่านเป็นรองศาสตราจารย์ดร.วีระเชษฐ์ขันเงินเป็นนักวิจัยด้วยแล้วก็เป็นอาจารย์คณะวิศวกรรมไฟฟ้าของคณะวิศวกรรมศาสตร์ของลาดกระบังด้วยนะครับทั้งสองท่านสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนอื่นก่อนจะพูดถึงเรื่องของ
สวัสดีครับ
ระบบชาร์จพลังงานแบบไร้สายผมขออนุญาตเริ่มต้นด้วยภาพรวมๆ
ครับ
ของยานพาหนะหรือว่ายานยนต์ที่ใช้ไฟฟ้าในบ้านเราก่อนตอนนี้เป็นยังไงบ้างและแนวโน้มเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ต้องบอกว่าขณะนี้นะฮะรถไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยนะฮะเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ยกำลังที่จะขับเคลื่อนนะฮะกำลังที่จะมีการพัฒนาแล้วก็แนวโน้มในอนาคตนะฮะรถไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่าพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเป็นพลังงานที่จะถูกนำมาใช้ทดแทน
ครับ ครับ
ในหลายๆสิ่งนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของรถยนต์นะฮะแล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้ในการขับเคลื่อนโดยเฉพาะนะครับในพื้นที่อย่างเช่นในห้างสรรพสินค้าภายในตัวอาคารหรือในส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนของพวก
ครับ
การเคลื่อนที่นะฮะของยานยนต์หรืออุปกรณ์ในการทำให้เกิดการเคลื่อนที่ภายในอาคารโดยเฉพาะเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็คือระบบไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นระบบที่เหมาะมากนะฮะในเรื่องของการขับเคลื่อนนะฮะแต่ไม่ใช่เพียงเฉพาะภายในอาคารนะฮะอุปกรณ์ต่างๆนะฮะในการขับเคลื่อนทั้งภายนอกอาคารหรืออะไรต่างๆเนี่ยระบบไฟฟ้านะครับต้องถือว่าเป็นตัวตอบโจทย์อนาคต
ครับ นะครับผม ครับ
อีกทิศทางหนึ่งนะฮะที่โลกเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนเข้าไปสู่จุดนั้น
ทั้งในแง่ของความสะดวกสบาย
ครับ
ในแง่ของมลพิษ
ใช่ครับ
มีประโยชน์หลายด้านใช่ไหมอาจารย์เรื่องไฟฟ้า
ใช่ครับเพราะว่า ในระบบไฟฟ้าเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของมลพิษ
อืม
นะฮะ
ครับ
จุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องบอกว่าณขณะนี้ในบ้านเราเนี่ยนะฮะเราประสบปัญหาเรื่องมลพิษที่เกี่ยวข้องนะฮะกับยานยนต์ต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นพื้นที่บางพื้นที่แล้วก็พื้นที่ที่เป็นโซนที่เขาต้องการเกี่ยวกับเรื่องการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างมาก
ครับ ครับ
นะฮะค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะฮะกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ดีนะฮะโดยเฉพาะสุขภาพของผู้สูงอายุนะครับหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยการจำเป็นที่จะต้องดูแลเรื่องพวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นและก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับผม เรียนถามอาจารย์วีระเชษฐ์ครับอยากให้เล่าให้ฟังถึงแนวคิดของระบบชาร์จพลังงานแบบไร้สายว่าแนวคิดเราเป็นยังไงแล้วเราต้องการอะไรกับเจ้าตัวเครื่องนี้บ้างอาจารย์ครับ
ครับแนวคิดคือว่าต้องการส่งเสริมการเพิ่มความสะดวกในการชาร์จไฟฟ้าปกติการชาร์จไฟฟ้าก็ต้องมีการต่อสายเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ
ครับ อืม ครับ
บางครั้งในขณะที่เสียบปลั๊กเข้าไปก็อาจจะมีประกายไฟเกิดขึ้นด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นหนึ่งในกระบวนการที่จะส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานไฟฟ้ามากขึ้นก็คือการเพิ่มความสะดวก
ครับ
การเพิ่มความสะดวกที่ไม่ต้องใช้สายนะครับก็คือมีตัวส่งตัวหนึ่งตัวรับตัวหนึ่งแล้วทำให้เกิดการใช้งานที่ง่ายสะดวกไม่ต้องไปพะวงกับการที่จะต้องไป
อืม ครับ
เชื่อมต่อสายนะครับก็จะทำให้เกิดประโยชน์และที่สำคัญก็คือว่าสามารถที่จะออกแบบให้ขนาดแบตเตอรี่มีค่าลดลงเพราะว่าเราสามารถชาร์จมันได้สะดวกขึ้นเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่จะอยู่ในเครื่องมือต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งมือถือโน้ตบุ๊กก็ลดขนาดแบตเตอรี่ลงไปได้ด้วย
ครับครับ อืม คือความสะดวกสบายในการชาร์จจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ที่จะอยู่กับเครื่องมือแบบเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่ละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะเล็กลงได้
ก็สามารถลดขนาดลงไปได้ครับ
อาจารย์เมื่อสักครู่อาจารย์พูดว่ามันจะมีเครื่องรับแล้วก็เครื่องส่ง
ครับ
เครื่องรับก็จะอยู่ตามแล้วแต่จะอยู่ตามสถานที่ต่างๆในผนัง
อยู่ใน ถ้าเป็นเครื่องส่งนะครับอาจจะอยู่ใต้พื้นโต๊ะใต้พื้นห้องหรือว่าอยู่บนผนังหรือจะบนเพดานก็ได้
อ่า อ่า ครับ ครับ อ่า
แล้วตัวรับก็จะอยู่กับเช่นอยู่กับโน้ตบุ๊กอยู่กับมือถืออยู่กับรถยนต์นะครับ
ครับครับหมายความว่าเวลาที่เราต้องการจะชาร์จแบบนี้ก็คือเพียงแค่เอาตัวรับมาอยู่ในบริเวณเดียวกับตัวส่งแบบประมาณอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับใกล้ๆกันครับ
อย่างถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์เราก็จะสามารถขับมาให้อยู่ในบริเวณนั้นได้
อาจจะ ขับมาจอดแล้วก็อยู่ในตำแหน่งใกล้ๆกับที่เราส่งนะครับก็ได้
อืม วิธีการทำงานของมันใช้สัญญาณหรือใช้คลื่นอะไรในการส่งรับส่งพลังงานนะอาจารย์
ใช่ครับเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม
คลื่นวิทยุความถี่เป็นหลักเมกะเฮิรตซ์นะครับ
ครับ
ซึ่งสามารถจะทำให้เรากำหนดทิศทางการส่งคลื่นนี้ได้ไม่กระจายออกรอบตัวเหมือนกับสถานีส่งวิทยุเป็นการส่งจุดต่อจุดผมส่งไปหาท่านวิทยากรท่าน
อืม
ผู้บรรยายนะครับก็จะสามารถส่งไปได้ไม่ได้ออกไปรอบข้าง
ครับ อืม อืมในแง่ความปลอดภัยเป็นไงอาจารย์เรื่อง
ทำให้เรา
ก็ถ้าในลักษณะนี้เนี่ยมันจะทำให้ความปลอดภัยเนี่ยเกิดขึ้นได้มากนะเพราะว่าไม่ได้ไปรบกวนอื่นนะฮะคลื่นที่ส่งเนี่ยเป็นคลื่นที่มุ่งไปที่จุดเป้าหมายโดยเฉพาะนะฮะไม่ได้ไปทำให้มันไปเกิดการเหนี่ยวนำ
ครับ อืม ครับ อืม
ในบริเวณรอบๆภายนอกนะครับ
จากเครื่องรับไปถึงเครื่องส่งโดยตรง
ครับ
โดยไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมด้านนอกเลย
ครับ ครับ จุดต่อจุด
ครับ
ครับผมจุดเด่นของระบบนี้คืออะไรอาจารย์มันสามารถผ่านน้ำก็ได้ ผ่านผนังก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับคือสามารถส่งผ่านสิ่งที่ สายตาเรามองไม่เห็นนะครับเช่นผนังตึกก็ได้ผนังไม้ผนังปูนได้ผนังโลหะบางชนิดมีส่วนที่สามารถส่งได้ครับเพราะฉะนั้นข้อจำกัดในการใช้งานก็อาจจะถือว่าน้อยเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้งานแม้กระทั่งในน้ำหรืออยู่ในเรือเราสามารถส่งผ่านน้ำได้
ครับ อืม ครับครับ อืม อาจารย์ลองวาดภาพไปดูได้ไหมครับว่าในอนาคตเราคิดค้นระบบนี้ได้แล้วในอนาคตวิถีชีวิตของคนถ้าเราใช้เครื่องมือนี้นะวิถีชีวิตของคนในอนาคตมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างประโยชน์มันจะเกิดขึ้นยังไงบ้างครับอาจารย์
การพกพาพลังงานอยู่กับตัวเขาเรียกว่า energy on board เนี่ยก็จะน้อยลง
อืม
นะครับน้อยลงหรืออาจจะไม่มีเฉพาะเครื่องรับอย่างเดียวถ้าเราอยู่ในพื้นที่ที่สามารถจะรับเหมือนกับรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ
ครับครับ
เราสามารถเราก็ไม่ต้องมีการไปเชื่อมต่ออะไรเพิ่มเติมอีกครับ
เอาเหมือน Wi-Fi อ๋อชัดเลยอันนี้ชัดเลยตัวอย่างชัดเลย
ครับ Wi-Fi ใช่ครับ
ก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการ มั่นใจว่าเราออกไปในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณเราก็ต้องมีแบตเตอรี่ก็คล้ายๆหลักเกณฑ์เดียวกันครับ
อืม ครับก็คือว่าสามารถทำได้แบบสองมีทั้ง
สองโหมด
สองโหมดสามารถสลับกันใช้ได้
ครับ ครับ
เราจะเห็นภาพแบบนั้นเนี่ยในระยะเวลาอีกสักกี่ปีที่เราจะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมใช้แบบไร้สายมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ การใช้ไร้สายก็จะมีระดับมากขึ้นแล้วก็เริ่มตั้งแต่ในปีใกล้ๆนี้นะครับเพราะว่า ปีนี้เราเริ่มมีการร่างมาตรฐานการส่งกำลังไร้สายขึ้นมาซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่เป็นคนกำหนดร่างมาตรฐานนี้ด้วย
ครับครับผมเรื่องการประหยัดพลังงานอาจารย์วิธีนี้เครื่องมือแบบนี้ก็สามารถช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้นกว่าเดิมด้วย
นะครับ ครับก็ใกล้เคียงกับการใช้ตามสายได้
อืม
สามารถทำได้ขนาดนั้นครับ
ครับผมต้นทุนในการคิดค้นอย่างเช่นถ้าหากในอนาคตจะเป็นรถยนต์ก็ดีจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมืออะไรก็ดีจะติดเครื่องรับและเครื่องส่งนี้ต้นทุนณปัจจุบันถ้าเป็นเชิงพาณิชย์เราพอคำนวณต้นทุนได้ไหมคร่าวๆไหมฮะอาจารย์
ผมคิดว่าต้นทุนอยู่เป็นต้นทุนที่ สามารถ คนทั่วไปสามารถเข้าถึงแล้วก็ใช้ได้นะครับ
อ๋อ
ไม่แพงอย่างที่คาดหมายว่าระบบเทคโนโลยีแบบนี้จะต้องแพงมากๆเราคิดว่ามองเห็นวัสดุอุปกรณ์หรือการออกแบบหรือระบบอยู่ในราคาที่คนทั่วไปใช้ได้
ไม่ได้แพงเกินไป อืม ครับผม
ครับ
ถ้าผมลองนึกเป็นตัวตุ๊กตาเล่นๆว่า
ครับ
ถ้าเป็นรถยนต์ใหม่โอเคอาจจะทำเครื่องนี้ออกมาพร้อมกับจากโรงงานเลยแต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์แบบเดิมรถยนต์แบบเดิมต้องการจะทำระบบแบบชาร์จแบบไร้สายก็สามารถทำได้ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ครับเป็นไปได้ครับคือการใช้แบบไร้สายนี่จริงๆก็ จริงๆเราเห็นคำว่าไร้สายนี่เราอาจจะเห็นอยู่ตามร้านอาหารที่มีการใช้เครื่องปรุงอาหารแบบเหนี่ยวนำแบบนั้นก็เป็นไร้สายชนิดหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ครับ
ครับผมอาจารย์คมสันครับอาจารย์คิดว่า
ครับ
รัฐบาลเองก็ดีเอกชนเองก็ดีควรจะหันมาให้การสนับสนุนลักษณะแบบนี้การค้นคว้าการวิจัยแบบนี้ในอนาคตต่อจากนี้ยังไงบ้างครับ
ครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นการคิดค้นนะฮะของทางอาจารย์นะฮะแล้วก็นักศึกษา
ครับ
แล้วก็ร่วมกันนะฮะเพื่อที่จะพัฒนาเป็นเทคโนโลยีของคนไทยที่คิดขึ้นได้จากคนไทยของเราเองนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยภาคอุตสาหกรรมภาครัฐบาลเนี่ยผมว่าเราเข้ามาร่วมมือกันนะฮะ
ครับ อืม
ในเรื่องการขับเคลื่อนในเรื่องการพัฒนาคนไทยเนี่ยไม่แพ้ใครในโลก
ครับ
นะฮะในเรื่องของการประดิษฐ์คิดค้นหรืออะไรต่างๆแต่เราเนี่ยแพ้ในเรื่องของการสนับสนุน
อืม
นะฮะการส่งเสริมเพราะฉะนั้นถ้ามีระบบการขับเคลื่อนเราสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราสามารถทำได้เองเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีต่างๆนะฮะทางด้านนี้นะกับอุปกรณ์นะฮะอีกหน่อยเราไปที่ห้างเราไปอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะวางอุปกรณ์แล้วก็ชาร์จนะฮะอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้อย่างสบาย
อืม
นะฮะนี่ก็คือจุดที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีของประเทศไทยขึ้นด้วย
ครับผมครับผมคุณผู้ชมครับและไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับเพราะว่าอีกไม่นานครับอาจารย์บริเชษฐ์ประสิทธิ์ผมบอกว่าอีกไม่นานอีกไม่กี่วันเดี๋ยวจะมีเครื่องมือใหม่ๆออกมาเป็นการค้นคว้าใหม่ๆ
ครับ
อีกสักไม่เกิน2 อาทิตย์นะอาจารย์ <laughs> น่าจะได้ทราบว่าเป็นอะไรนะครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยที่เรามาคุยกันในวันนี้นะครับหลายเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นและต่อไปเราคงจะได้เห็นอะไรต่างๆมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอาจารย์มีอะไร
ไม่เกิน 2 อาทิตย์
นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้นะครับที่ทางคณะนะครับแล้วก็ทางนักวิจัยได้ผลิตขึ้นมาเนี่ย
เสริมฮะ ครับ
นะทางวิศวะลาดกระบังเนี่ยก็จะเอาไปรวมกันนะฮะแล้วก็เอาไปโชว์ในงานวิศวกรรม
อืม
57ที่จะจัดขึ้นที่ไบเทคบางนาในช่วง
ครับ
27-30 พฤศจิกายนนี้นะครับ
ก็คืออีกไม่กี่วัน
ใช่ครับ
นะครับสามารถไปชมกันได้นะครับคุณผู้ชมครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้นำเสนอเรื่องพลังงานเป็นทางเลือกใหม่ๆและเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเรื่องพลังงานเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าหากว่าเราสามารถประยุกต์ใช้โดยใช้นวัตกรรมและการคิดค้นของคนไทยกันเองได้ก็จะเป็นเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านมากๆนะครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
และเราทั้ง3คนลาไปพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ